ดีเวฟสีดำเฉยเลยว่ะ แล้วแม่งไปตรงกับข่าวที่เปิดให้ดูอ่ะพี่โหโคตรสุดเลยหนูอ่ะ นะคะ เนี่ยเปิดอีกรอบหนึ่ง ใช่สิ Honda Wave ใช่ไหมเดี๋ยวเอาใหม่
ค่ะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ก็คือจุดพบมอเตอร์ไซค์และรถจักรยานนะคะ 200 เมตรห่างจากบ้านน้องก็คือจุดสวนยางท้ายหมู่บ้านนั่นแหละค่ะ แล้วก็เป็นทางขึ้นไปด้านบนจะเป็นทางขึ้นเขาไปทางด้านภูเหล็กไฟได้นะคะ เห็นไหมคะ สุนัขคือจะมาดมแล้วจะมาหยุดอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ที่พบแหวนกันเนาะ อันนี้ก็คือภาพค้นหาวันที่ 13 นะคะ อันนี้คือแถวแถวจุดพบแหวนเนาะ มันก็เดินทะลุกันได้อะค่ะ ทะลุถนนตรงข้ามบ้านจำเลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ
กินไปนะครับ
เนี่ยค่ะ ชาวบ้านก็เดินไปค้นหาก็ขึ้นทางฝั่งนี้ก็มีนะคะ
เนี่ยมันซ่อนตัวได้พวกเนี้ยมันเข้าไปได้หมดเลยถูกไหม
ที่เขาบอกว่าทางนี้เด็กสามารถเดินขึ้นได้นะคะ ทางมันจะเดินขึ้นได้แต่ว่า
ถ้าย้อนกลับไปช่วงนั้นนะพ่อได้มาดูไหมตรงนี้มันเป็นโพรงแบบที่เห็นนี่ไหม
คือหลังจากที่รู้ว่าน้องชมพู่หายค่อยมาดู
ก็คาดว่าแถวๆนี้แหละที่จำเลยมันใช้ขึ้นเขาเนาะ
แล้วก็คนมาดูเยอะด้วยครับ
อันนี้ก็แถวๆที่พบแหวนนั่นแหละค่ะ
เปิดบ้านนะครับเนาะ เพราะยันผมยังไปเป็นประเด็นเขา
เห็นไหมคะ
แต่ทุกวันนะครับ11 12 13เนี่ยภายในหมู่บ้านอย่างกระต๊อบจี้ว่าเป็นข่าวนี่ก็ผมเชื่อว่าชาวบ้านน่าจะมีการค้นหาบ้างแล้วล่ะครับ
ครับ คือน่าจะไปดูตรงจุดนั้นบ้างแล้ว
ครับ
ถูกไหมฮะทั้งที่มันห่างไปกิโลนึงเนี่ยนะครับถูกไหมฮะ
ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับเขาก็หากัน
แต่จุดนี้มันคือจุดที่จากบ้านลุงพลเดินไปได้ประมาณกี่เมตร100 เมตรใช่ไหม
ก็ประมาณนะครับเดินข้ามถนนไปก็เดินเข้าในสวนเลยครับกระท่อมมองเข้าไปก็เห็นครับ
ก็ถึงแล้ว และจากจุดนี้ก็เดินขึ้นเขาได้เลย
ว่าไงนะครับ
จากจุดนี้จากจุดกระท่อมเนี่ยก็เดินขึ้นเขาได้เลยถูกไหมฮะ ง่ายๆเลยใช่ไหม
ที่เขาบอกว่าทางนี้เด็กสามารถเดินขึ้นได้เนี่ยค่ะ ทางมันจะเดินขึ้นได้ แต่ว่าต้องเดินห่างออกมาเกือบ1 กิโล คาดว่าน้องคงไม่เดินมาเองหรอก ต้องมีใครพามา
มันก็ไม่ง่ายครับเพราะต้องเดินผ่านลัดเลาะมันจะมีห้วยมีอะไรอยู่ครับเป็นป่าเพชรป่าอะไรลานหินพวกเนี้ยไปเดินลำบากครับ
อ่าฮะ ลุงพลเคยเข้าไปในกระต๊อบนี้มาก่อนไหมฮะ
ไม่ครับไม่เคยเข้าไปเลยครับเพราะเขามีเจ้าของเราก็ไม่กล้าเข้าไปครับเป็นที่ส่วนบุคคลเลยครับ
ครับขอโทษ
ที่ นายวัชรินทร์เจอผมเนี่ยอยู่ข้างๆบ้านตึกที่เขาสร้างใหม่อะครับเพราะว่าผม
อยู่ใกล้กับตัวนี้ไหมอยู่ใกล้กับกระต๊อบนี้ไหม
ยางใช่ครับใช่ ไม่ใกล้กับครับไม่ใกล้ครับก็ห่างเข้าไปประมาณ100
อยู่ใกล้กับกระต๊อบนี้ไหม ไม่ใกล้นะ
กว่าเมตรอะครับ
100 กว่าเมตร100 กว่าเมตร
ครับ
ก็ไม่ถือว่าไกลมากนะฮะ
ครับก็มองเห็นครับมองเห็น
ครับก็มองเห็นกันอยู่ใช่ไหมจุดที่เขาเห็นก็คือมองไปก็เห็นกระต๊อบด้วยตรงนี้ถูกไหมฮะ
ครับ
นี่คือในวันที่วัชรินทร์เขาบอกว่าเขาเจอลุงพลตอนเช้าของที่11เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ